สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะในคลิปนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเพชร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 ล้วนๆเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มมีคนถามเราว่าถ้าตอนนี้เพชรเหลือศูนย์เก็บถึงกลางปีตอน 5.5 ปีเนี่ยจะได้เพชรเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันเอาแบบคร่าวๆก่อนโดย อันนี้เอารูปขึ้นให้ดูก่อน รูปนี้คือในรูปตอนที่ S ยามาโตะมา ซึ่งตอนนั้นผมสุ่มไปแล้ว และเพชรทั้งหมดผมเหลืออยู่ที่ 1,470 แล้วว่าเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือรูปยืนยันก่อน ก็คือต้นปีอ่ะวันที่1เลยอ่ะวันที่1วันที่2อ่ะนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยผมอยากย้ำกันตรงนี้ก่อน ตัดภาพมาปัจจุบันครับ วันที่ผมอ่านนะ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ หรือเรียกง่ายๆ ผ่านมาแล้วประมาณเดือนครึ่งประมาณนี้เดือนครึ่ง คุณเห็นเพชรณตอนนี้ไหมครับ 3,001 หมายความว่ามันเด้งมาพันกว่า 1,500 โดยเฉลี่ย 1,500 1,600 ได้เลยเนาะ มันมาจากไหนได้บ้างใช่ป่ะ มันก็มาจากกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย ช่วง EX เนี่ยเกมมันจะแจกเดือนละพัน ผมเคยบอกไปแล้วและมันคือเรื่องจริง และเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นคลิปยืนยันอีก 1 ทีนะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาได้ 1,000 และอันนี้อีกครึ่งเดือนคือ 500 หมายความว่า 1,500 จบตรงนี้ก่อน ช่วง EX จะได้เดือนละ 1,000 หรือเรียกง่ายๆครับ ตอนนี้มีโรเจอร์ใช่ป่ะ เกมมันจะแจกให้เราอ่ะถึง 1,000 เลยเว้ย แต่หลังจากเดือนหน้า หลังจากโรเจอร์หายอ่ะ เกมอาจจะแจกอยู่ 400 500 อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นการยืนยันเพชรก่อน อันดับต่อมานะครับ ผมจะเอารูปนี้ให้ดู อันนี้เป็นรูปว่าอย่างแรกเลยขอบคุณคนทำรูปนี้ก่อนนะ สรุปผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครทำผมเลยให้เครดิตไม่ได้นะครับ ใครทำออกตัวด้วยก็ดีนะ หรือใครทราบออกตัวดีมากๆนะฮะ ผมจะได้ให้เครดิตเขาด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราคุยกัน ในรูปนี้เบ็ดเสร็จเลยนะครับว่า 1 ปีเนี่ยผมเคยคำนวณอยู่แล้วว่าเกมจะแจกให้เราอยู่ที่ 7,000 ดังนั้นหมายความว่าเบ็ดเสร็จตรงนี้เลย 7,000 ครับต่อปี เอาให้จบตรงนี้ก่อนนะ 7,000 ช่วง EX ได้ 1,000 เดือนที่เหลือจะได้ประมาณเดือนละ 500 600 400ถึง700อ่ะเฉลี่ยประมาณนี้ ใช่400ถึง700 เดือนปกติไม่มี EX EX รีรันไม่นับนะครับ แล้วก็เดือนที่มี EX จะได้อยู่ที่ 1,000 จบตรงนี้ก่อน เบ็ดเสร็จทั้งหมดอยู่ที่ 7,000 อ่ะ ทีนี้พอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรยังไงต่อ มา เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มมีคนถามผมใช่ไหมว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่า เอ้ย ถ้าเพชรศูนย์ถึงกลางปีจะได้เท่าไหร่ เบ็ดเสร็จตอนนี้คุณบวกไปเลย 3,500 เพราะครึ่งปีมันได้ 3,500 แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้อย่างวันที่ผมอัดตอนนี้มันเดือนกุมภาใช่ไหม EX ตัวที่ 4 เนี่ยมันจะมาเดือนมิถุนายน อีก 4 เดือน หมายความว่าสมมุติถ้าเรามีเพชรตรงนี้เป็นศูนย์ เราจะเก็บได้ถึง 2,000 แต่ว่าไอ้ 2,000 เนี่ยอาจจะไม่ได้การันตีนะ เพราะว่ามันคือมันต้องเหมือนตอน S Yamato เราอาจจะต้องเติมเท่านั้นเราถึงจะได้อะ ถ้าเราไม่เติมหมายความว่าเราจะไม่ได้ 2 เด้งเหมือนตอนนี้ ซึ่งตอน S Yamato มาผมบอกแล้วผมไม่ตอนนั้นเรายังเดาว่าเป็นแชงค์กระโหนดดำอยู่เลย แต่สุดท้ายแม่งมาเป็นพ่อแล้วโรเจอร์ใช่ไหม อันนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาเว้ยเพราะตัวละครอะไรมาเราไม่ทราบเพราะเราไม่ใช่ GM แต่ที่เราตอบได้คือมันมาแน่ๆและเป็นอย่างที่ผมพูดทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างเลยซึ่งในคลิปนั้นน่ะตอนสุ่ม S Yamato ผมบอกแล้วถ้าใครอยากได้2เด้งตามผม S Yamato คุณต้องเติมเงินเท่านั้นไม่มีทางเลือก เลยนะครับไม่มีเลยอ่ะเกมแม่งบิด เรียกว่าเกมเหลี่ยมก็ได้ ทีเนี้ยถ้าใครสุ่มหมดเลยแบบเพชร 3,000 สุ่มเรียบเนาะเพราะว่า S Yamato การันตีอยู่ 3,500 อ่ะเอารูปนี้ขึ้นให้ดูหน่อยเป็นรูปที่ผมอัปเดตมาแล้วนะ เพชรทุกตัวอัปเดตหมดแล้วเป็นตามนี้อันนี้คือนับจากเพชรเปิดล่าสุดเท่านั้นล่าสุดเท่านั้นเช่นตัวยามาโตะก็คือไม่มีการันตีแล้ว หลังจากเรารู้เนี่ยมันเป็นยังไงต่อใช่ป่ะคุณจะได้คำนวณถูกว่าอ๋อ ควรเอาเพชรสุ่มตัวไหนเก็บไปสุ่มตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยว่าไปเอามากลับมา เรามาคุยเรื่อง2เด้งต่อ ไอ้2เด้งเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าถ้าอย่างตอนนี้ผมจะสุ่มในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่18เหตุผลเพราะว่ามันจะมีสุ่มตู้พ่อกับโรเจอร์ฟรีทั้งคู่เลยถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวผมจะไม่สุ่มแต่ถ้าไม่ได้เลยหมายความว่าผมจะต้องสุ่มในส่วนของโรเจอร์เพชรเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยไปสุ่มพ่อซึ่งทำไมต้องสุ่มวันอาทิตย์บอกย้ำหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครพ่อเนี่ยบัตรแดงมันจะหมดในวันจันทร์นี้ โอเคป่ะจะสุ่มจันทร์ก็ได้อาทิตย์ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเอาง่ายๆสุ่มก่อนที่มันจะออกเพราะถ้าออกแล้วเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะไม่ทันและการเติมเพชรในเกมแพงกว่าบัตรแดงดังนั้นบัตรแดงเลยสำคัญกว่าก็เลยยอมนะครับเอาไว้เขียนตรงนี้ก่อนนะ หลังจากได้2เด้งก็อะไรยังไงก็ว่าไปโอเคทีนี้เรามาคุยต่อว่าเหตุผลหลักๆที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะมันมีอยู่2อย่างเนาะอย่างแรกคือถ้าใครตามผมเนี่ยผมเป็นสายเก็บ EX ครบนะครับสามารถตามผมได้เลยผมเปิดวันไหนผมจะอะไรยังไงตามผมได้เลยส่วนถ้าใครไม่ตามเป็นยังไงอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างก่อนใครไม่ตามเนาะใครไม่ตามยกตัวอย่างเช่นพ่อมาวันแรก เอาภาพพ่อมาวันแรกนะหลายๆคนสุ่มไปแล้วโดยการสุ่มต้องใช้เพชรโอเคไหม มันมี2อย่าง1ดวงดีกับ2แม่งการันตีถ้าการันตีหมายความว่าเพชรตรงนี้คุณจะไม่เหลือเลยแล้วตอนที่โรเจอร์มาคุณอาจจะต้องเติมโรเจอร์แบบครบทุกใบเลยอะบัตรแดงครบ8ใบเลยอะครับ หลังจากเติมเสร็จแล้วคุณจะต้องใช้เพชรอีกเล็กน้อย เห็นปะใช้อีกเล็กน้อยไม่งั้นมันไม่ทันแต่ไอ้เล็กน้อยตรงนี้เกมแจกถึง 1,000 เพชรอยู่แล้วตอนโรเจอร์ยังไงก็ทันแต่เพชรที่เหลือคุณสุ่มได้แค่โรเจอร์หมายความว่าคุณเสีย2เด้ง เอาใหม่นะเอาใหม่นะเด้งแรกคือเพชรคุณหายเกลี้ยงจากพ่อไปแล้ว เด้งแรกคือหายแล้วนะเด้งที่2เพชรไม่เหลือแล้วอันนี้คือพูดถึงการันตีนะโรเจอร์คุณต้องเติมบัตรแดงไป8ใบใบละ800อ่ะก็คูณไป8ใบนะครับ 5-6 พัน แล้วโอเค อันนี้คือกรณีที่คนไม่ได้ตามผมนะแบบไม่ได้แคร์กูอยากสุ่มวันแรกอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครตามผมเป็นยังไงใช่ไหมอย่างพวกนี้ผมสุ่มโรเจอร์ เอาว่าการันตีเหมือนกัน 3,000 ปึ้งจบเลยเราจะเติมพ่ออีกบัตรแดงใบเดียวเท่านั้นแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ400เพชรเกมแจกถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันถึงอยู่แล้ว400เพชรอ่ะมันถึงอยู่แล้วครับยังไงก็ได้คือเติมบัตรแดงใบเดียวคือจบไม่ต้องพูดเยอะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยสุ่มพ่อเท่านั้นอันนี้พูดถึงกรณีการันตีเท่านั้นนะแต่ถ้าใครไม่การันตีจะสุ่มตู้อื่นก็ไม่ว่ากันอันนี้เอาให้จบตัวนี้ก่อน แล้วทีนี้มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าคนอยากได้แต่ตัวละครที่จำเป็นเช่นสมมติว่าอย่างแพทเนี้ย3ตัวเนาะเอสยามาโตะมันผ่านไปละสุ่มไม่ทันละ ทีเนี้ยคุณจะต้องเลือกระหว่างพ่อกับโรเจอร์เอาตัวไหนดีผมให้ทางเลือกนี้ เอาเป็นโรเจอร์เพราะโรเจอร์เล่นดีกว่าพ่อณ patch ปัจจุบันนะครับหลังจากนั้นอันนี้พูดถึงตัวละครที่ต้องเก็บแล้วนะเอาโรเจอร์ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยไอตอน 5.5 ปีเราค่อยว่ากันเพราะต้องดูตัวที่4ก่อนว่ามันจะเน่าไหมยกตัวอย่างเช่นไอเนี่ยตัวที่4ของปีที่แล้วโคตรเน่าเลยมาแป๊บเดียวเล่นมายังไม่ได้เล่นเลยอะอย่าบอกว่ามาอะไรได้เล่นนะเอสยามาโตะยังได้เล่นก่อนพ่อจะมาถึงพ่อมามันก็ยังได้เล่นแต่ไอเนี่ยแม่งไม่มันไม่ได้เล่นเลยนะเว้ยไม่เลยอ่ะพอมาแม่งโดนแชงฆ่ายับยับเลยโอเคปะ นั่นแหละครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีว่าตัวที่4จะได้อยู่ที่ประมาณ ตัวไหนเล่นยังไงเป็น main เป็น sup ได้ไหมคือไอ้นี่คือเน่าจัดอะ main ไม่ได้ sup ก็ไม่ได้เรียนแม่งก็คือเน่า ทุกกรณีอะพูดอย่างเงี้ยเน่าแบบเน่าจัดๆเลยอะเป็นแบบนี้แล้วกันที่เหลือค่อยว่ากันส่วนคลิปนี้ก็บอกไปแล้วเนาะว่าทั้งหมดเพชรเกมแจกอยู่ที่ 7,000 ที่เหลือคุณต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งในรอบเช่น ในรอบ5ปีไออย่างรอบนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นโรเจอร์ แต่ว่าทีเนี้ยไอรอบ 5.5 ปีเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันซึ่งตอนนี้ตอบไม่ได้ว่าต้องดู trait ตัวละครสายอะไรแบบไหนต้องค่อยว่ากันแต่ว่าเป็นคร่าวๆประมาณนี้ว่าคุณเลือกได้แค่2ตัว เพราะเกมแม่งโหดจัดเอาใหม่นะเพชรการันตีเห็นไหมส่วนใหญ่ 3,000 up ส่วนใหญ่ 3,000 up แต่เกมแจกให้เราอยู่ที่เท่าไหร่นะ 7,000 แล้วทีเนี้ยมันมีอีกอย่างก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าอยากเล่นอย่างผมเนี่ยเป็นยังไงอ่ะผมยกตัวอย่างเอาวะเติมก็ได้แต่เติมน้อยสุดก็หมายความว่าอย่างไอตอนต้นปีอ่ะเอสยามาโตะคุณก็ไม่ต้องเอาเลย เพราะถ้าใครสุ่มแบบผมเนี่ยเสียประมาณ 7-8 พันแน่นอนอยู่ละ แต่ผมบอกในวันนั้นแล้วเลื่อนไปดูได้นะตอนเปิดเอสยามาโตะตอนไลฟ์ก็ได้หรือตอนเปิดแล้วผมพูดเหมือนกัน ถ้าใครเอาผมพูดแต่แรกแล้วว่ามันอาจจะเล่นได้ไม่ยาวผมพูดตั้งแต่วันนั้นแล้วนะแล้วก็มันอาจจะไม่คุ้มขนาดนั้นอ่ะกับ 7-8 พันที่เสียไปแต่ถ้าไม่เสียเงินหมายความว่าอี2ตัวหลังคุณก็จะไม่ได้2เด้งไปด้วย ผมพูดตั้งแต่วันนั้นนะแล้วมันก็มาจริงตามที่พูดดังนั้นรอบ 5.5 ปีก็ไม่น่าต่างกันเพราะว่าผมเทียบจากปีที่แล้ว ที่ผมตอบตอนนี้ผมเทียบจากปีที่แล้วนะเอาประสบการณ์จากปีที่แล้วมาตอบนะครับผมไม่ได้มโนขึ้นมานะ ก็เป็นประมาณนี้และกันเนาะส่วนที่เหลือใครอยากตามผมอะไรยังไงก็กด Subscribe กดติดตามไว้แล้วกันมีอะไรเดี๋ยวผมบอกก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้บอกเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าเพชรมันจำกัดนะถ้าอยากได้2เด้งแบบนี้มาเหลือทางเดียวต้องเติมบัตรแดงแต่เติมน้อยที่สุดและคุ้มที่สุดเช่น โรเจอร์สมมุติ 3,000 เปิดพ่อสัก2ใบแดงมันก็ยัง 3,000 ไงงงปะ 3,000 บาทแต่ได้2ตัวกับเอสยามาโตะ 7,000 บาทได้ตัวเดียวอะ ชัดเจนป่ะแล้วถ้าใครไม่ได้ตามผมมาเช่นอาจจะเสียพ่อไปแล้วเพชรเรียบเกลี้ยงเลยทีนี้คุณก็ต้องไปเติมโรเจอร์อีก8ใบใช่ป่ะ800คูณ8อ่ะเท่าไหร่อ่ะให้อีก 5-6 พัน ถูกไหมก็แทนที่จะเสียแค่ 3,000 ได้2ตัวคุณก็ต้องมาเสีย 5-6 พันฟรีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน ที่เหลือก็ชั่งใจดูว่าตามผมหรือไม่ตามไม่ได้ว่านะไม่ต้องตามผมก็ได้นะผมแค่บอกว่าเป็นผมผมเล่นแบบนี้ใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามสะดวกแล้วกันครับผม